สวัสดีค่ะ พบกันใน EP ที่ 3 นะคะ กับ Make Life Better 99.9 by ณัฐมนนะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ที่ได้มาพบกับทุกๆคนค่ะ ทำไมถึงตั้งชื่อเพจว่า Make Life Better 99.9 นะคะ ทั้งชื่อเพจทั้งชื่อYouTube Channel เลยใช้ชื่อเดียวกันนี้เลยนะคะ เพราะว่าปิ๊กก็ชอบประโยคนี้นะคะ ประโยคนี้เหมือนเป็นประโยคที่ สร้างแรงบันดาลใจนะคะ สร้าง อะไรใหม่ๆนะคะ ทำให้พี่ปิ๊กอยากจะ ทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นเส้นทางใหม่ๆ ซึ่งจริงๆก็ได้ค้นพบว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบมา แล้วก็ทำมาตลอดชีวิตแหละเนาะ แต่คราวนี้มันไม่ชัดเจนนะคะ มันเพิ่งจะมาชัดเจนเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบคำนี้มากๆนะคะ Make Life Better คือการทำให้ชีวิตมันดีขึ้นในทุกๆมุมทุกๆองศา นะคะ ทั้งการใช้ชีวิตรูปแบบต่างๆนะคะ แล้วก็เป้าหมายต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการปรับนะคะ ปรับกรอบความคิดของเรา ปรับทัศนคติของเรา ปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความสุข ให้มัน smooth ขึ้น ให้มันเบาๆ ให้มันนิ่งๆ ให้มันว่างๆขึ้นนะคะ ก็เรียกว่า มันรวมอยู่ในกระบวนการ Make Life Better นั่นเองนะคะ แล้วทำไมต้อง 99.9 99.9 นะคะ เพราะว่าอีกแค่ 1% ก็จะ 100 แล้วนะคะ มันก็เหมือนเป็นการกระตุ้นเตือนตัวเองเหมือนกันนะคะ เหมือนเป็นการให้กำลังใจตัวเองเหมือนกันว่าชีวิตเราก็ผ่านเรื่องราวมามากมายแล้วนะคะ ผ่านสุข ผ่านทุกข์ ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านประสบการณ์ต่างๆ มีประสบการณ์การทำงาน มีประสบการณ์ของเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆมากมายนะคะ ก็เดินทางมาจนถึงครึ่งชีวิตอายุ 50 ปีบริบูรณ์แล้วในปีนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเราพยายามอีกแค่ 1% แหละเนาะ เพราะว่าเราก็มาถึง 99.9 แล้วนะคะ อีกแค่ 1% เท่านั้นเองนะคะ เราก็จะมีความสุข มีความสำเร็จในชีวิตได้ ก็ฮึบๆสู้ๆนะคะ อีก 1% นี่ก็คือเป็นการบอก เป็นการให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็อยากจะให้กำลังใจถ่ายทอดส่งต่อกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ Make Life Better 99.9 by ณัฐมนนะคะ ทั้งเพจ Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับทุกท่าน กำลังใจจากทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะตามสัญญานะคะ Find your passion นะคะ Find your passion นะคะ ก็คือการค้นหา passion ของเราของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะนะคะ ทีนี้ passion มันคืออะไรนะคะ พี่ก็ไปศึกษาเรื่องของ passion มาก็รู้สึกสนุกนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่า อ๋อ จริงๆเราก็อยู่กับ passion นี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ ตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แต่เราก็แค่ไม่รู้แหละว่าอันนี้มันคือ passion นะคะแล้ว passion มันคืออะไรคะทุกคนสงสัยไหมคะพี่ปิ๊กก็สงสัยเหมือนกันนะตอนแรกที่แบบเอ๊ะอะไรคือ passion นะคะ passion เนี่ยมันเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะมันเป็นตัวนำพามันเป็นตัวผลักดันนะคะทำให้เราเนี่ยมีความพยายามนะคะแล้วก็ทำให้เราได้ตั้งคำถามกับตัวเองทำให้เราได้ค้นหาตัวเองนะคะว่าอะไรเป็นสิ่งที่เราชอบเราหลงใหล เรา รู้สึกว่าเราทุ่มเททุกอย่างให้กับสิ่งนั้นได้หรือเรามีความสุขจังเลยที่ได้อยู่กับสิ่งนั้นที่ได้ทำสิ่งนั้นนะคะโดยที่แทบจะลืมวันลืมเวลาไปเลยอันนั้นแหละค่ะ passion นั่นเองนะคะ passion มันเกิดขึ้นได้กับทุกๆมุมของชีวิตเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการงานอาชีพทั้งหลายความชอบงานอดิเรกนะคะหรือความรักนะคะสเปคทุกอย่างอะค่ะ มันมี passion เนี่ยซ่อนอยู่ในทุกๆเรื่องที่ขึ้นอยู่กับชีวิตของเราอยู่แล้วนะคะทีนี้ในช่วงปี 2019 มาเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้สึกว่า passion มันหายไปใช่ไหมคะ เพราะว่าเราต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ของโรคอุบัติใหม่คือโควิด-19 นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงต้องปรับรูปแบบชีวิตมากมายนะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นนะคะรูปแบบของการทำงานก็เปลี่ยนไปหลายท่านก็ต้อง work from home ใช่ไหมคะต้องทำงานที่บ้านก็ยิ่ง หลายๆท่านต้องเรียนออนไลน์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะประชุมออนไลน์อย่างนี้ค่ะพี่บิ๊กก็ทำชั้นเรียนธรรมะก็ต้องเป็นชั้นเรียนธรรมะออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้เราต้องเริ่มต้นลุกขึ้นมาศึกษาอะไรใหม่ๆทั้งนวัตกรรมเทคโนโลยี IT ระบบออนไลน์ต่างๆนะคะที่มันใหม่ไปหมดทุกอย่างเลยนะคะก็ สำหรับตัวพี่บิ๊กเองสำหรับพี่บิ๊กเองเนี่ยพี่บิ๊กก็ จะ สนุกนะคะจะใช้ ความสนุกในการเรียนรู้นะคะเราต้องเปิดรับก่อนอันดับแรกคือเปิดรับก่อนนะคะยอมรับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนนะแล้วก็สนุกกับการเรียนรู้เช่นการทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องทำงานที่บ้านใช่ไหมคะก็เรียนรู้ระบบการทำงานขององค์กรนะคะที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะคะเราก็พยายามศึกษาเรียนรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงประชุมออนไลน์ทำยังไงอย่างเงี้ยนะคะเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆนวัตกรรมแอปใหม่ๆอย่างเงี้ยนะคะก็เรียกว่าได้สนุกกับการทำงานแล้วก็สนุกกับการเรียนรู้นวัตกรรมการทำงานใหม่ๆไปด้วยนะคะแล้วก็ต่อยอดมาถึงงานธรรมะนะคะซึ่งต้องทำชั้นเรียนธรรมะออนไลน์นะคะก็สนุกอีกนะคะก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะจากปกติเนี่ยเราไปจัดชั้นเรียนแบบ on-site ใช่ไหมคะเราก็ ไม่ได้จะต้องมารู้ว่าเอ๊ะการถ่ายทำเป็นอย่างไรการสตูดิโอเป็นยังไงเครื่องไม้เครื่องมือระบบของการถ่ายทำการตัดต่อนะคะแล้วก็มีแอปพลิเคชันใหม่ๆแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือโปรแกรมใหม่ๆที่ได้ใช้ในการทำ ชั้นเรียนธรรมะออนไลน์นะคะก็ได้ศึกษาจากกูรูทั้งหลายก็สนุกสนานมากๆนะคะก็มีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะจากในตอนอายุ50นะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องก็เป็นส่วนหนึ่งที่จากวิกฤตเป็นโอกาสนะคะให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ทำให้เราได้เห็น passion ของตัวเราเองว่าโอ้ จริงๆแล้วเราก็ชอบเรื่องนี้มากๆนะคะสนุกกับการเรียนรู้ passion หนึ่งที่พี่ปิ๊กได้เนี่ยก็คือ passion ของการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะด้วยความสนุกสนานเราก็รู้สึกเอ้ยเราเป็นคนชอบเรียนรู้นะเราเป็นคนที่ชอบฝ่าฟันน่ะชอบแบบเฮ้ยอะไรที่มันยากๆ Google Form อย่างเงี้ยค่ะเราไม่เคยรู้จักเลยมันคืออะไรนะคะแต่พอเราต้องทำชั้นเรียนธรรมะเราจะต้องทำ คำถามผ่าน Google Form อย่างเงี้ยค่ะก็ไปศึกษาจาก YouTube อย่างเงี้ยค่ะหรือการตัดต่อคลิปวิดีโอเงี้ยก็ไปพยายามศึกษาจาก YouTube แล้วก็เอาลองมาเล่นลองมาทำนู่นนี่นั่นดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีที่ไหน อาจารย์ท่านสอนนะคะเราก็ไปศึกษาไปเรียนก็สนุกสนุกก็เลยรู้อ้อ passion อย่างหนึ่งของเราเนี่ยซึ่งมันเป็น value ที่ดีมากๆนะคะนั่นก็คือการเป็นคนชอบเรียนรู้ นะคะเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะแล้วก็สนุกกับการเรียนรู้นะคะได้ย้อนวัยได้ทำงานกับน้องๆวัยรุ่นเนี่ยมันก็สนุกไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่พี่ได้จาก วิกฤตโควิด-19 นะคะก็คือได้เห็น passion ของตัวเองในมุมที่มันกว้างมากนะคะนี่ก็รู้สึกสนุกสนานมากๆเลยนะคะที่ได้รู้เนี่ยเราเรียกว่าฟังเสียงตัวเองเห็นไหมคะเรารู้จักตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะทีนี้พอเรารู้แล้วว่า passion ของเราคืออะไรใช่ไหมคะเราก็ค้นหานะคะพี่ปิ๊กเองก็พยายามต่อยอดนะคะว่าเราชอบแบบไหนเราชอบแบบนั้นเราชอบแบบนี้เราชอบอะไรเราชอบ entertain นะคะเราเป็นคนที่ชอบพูดชอบคุยอยู่แล้วชอบ คิดงานนะคะชอบเสนอไอเดียอะไรอย่างงี้นะคะเราก็ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้ว่าอ๋อนี่ passion ของเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็เป็นประโยชน์ทั้งกับการทำงานนะคะจากในการทำงานทางอาชีพของเราด้วยนะคะก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะดูแลลูกค้าของเราให้ได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะและนอกจากนั้นเนี่ยก็ได้ต่อยอดไปถึงงานธรรมะด้วยสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะคะจากสิ่งที่เราชอบจาก passion ที่เรามีอยู่แล้วนะคะทีนี้ เราจะ หา passion ยังไงนะคะเราเอ๊ะ passion มันอยู่ตรงไหนมันหาได้จากตรงไหนล่ะ passion มันจะเกิดจากการทำงานหรือเปล่าไม่นะคะ passion เนี่ยมันไม่ได้คิดว่ามันไม่ได้อยู่ในอาชีพการทำงานอย่างเดียวนะคะจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ การความชอบเพราะ passion มันคือความชอบความหลงใหลใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำงานเราก็อาจจะเจอ passion มุมหนึ่งของเราเนี่ยอย่างพี่ปิ๊กเองเนี่ยพี่ก็เจอ passion ในเรื่องของการทำงานคือเราเป็นคนที่ชอบให้คำปรึกษาเราเป็นคนที่ชอบพูดชอบคุยนะคะชอบบรรยายชอบแก้ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเราก็สนุกกับงานของเราที่ทำอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าในสายงานที่ทำก็เป็นงานที่ดูแลรับผิดชอบตรงนี้โดยตรงนะคะที่จะต้องพูดต้องคุยต้อง รับปัญหาต่างๆในแต่ละวันรับสายต่างๆในแต่ละวันซึ่งก็สนุกสนานไปแล้วก็เจอแล้ว passion ในอาชีพการงานใช่ไหมคะแล้ว passion ที่อยู่ในมุมที่นอกเวลางานนะคะก็มาเจออีกหลายต่อหลาย passion เลยนะคะก็ได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ ชอบทำรายการซึ่งมันก็เป็นความฝันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะคะเด็กๆก็คืออย่างที่บอกไปที่ EP ที่แล้วว่าจริงๆแล้วเด็กๆความใฝ่ฝันก็คืออยากทำงานเบื้องหลังอยากทำงานบันเทิงอยากเป็นผู้กำกับละครนะคะอยากเป็นผู้กำกับรายการอย่างอยู่เบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตอนนี้เรามาได้ทำนะคะทำรายการธรรมะสำหรับเยาวชนออนไลน์หรือรายการทำหรือธรรมะอย่างอื่นที่ธรรมะหลายๆด้านนะคะก็รู้สึกว่าเราสนุกเราชอบมันเป็นสิ่งที่เราชอบนะเพราะ passion มันไม่ได้เกิดเฉพาะในเวลาทำงานแต่มันสามารถเกิดนอกเวลางานเป็นสิ่งที่เราชอบนะคะเป็นเราชอบท่องเที่ยวแบบนั้นแบบนี้นะคะอย่างถ้าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอะ passion ของพี่ปิ๊กก็ชอบนั่งเรือออกไปไกลๆกลางทะเลเลยนะคะแล้วก็ไปดำน้ำอย่างเงี้ยค่ะเราก็ชอบแบบนี้คือชอบที่สุดแหละคือความหลงใหลนะคะลงไปทีไรก็รู้สึกมันสงบมันนิ่ง มันเป็นอีกโลกหนึ่งที่เราไม่ต้องคิดเรื่องอะไรแล้วนะคะคิดแต่ว่าคิดมองแต่สิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้าเท่านั้นเองนะคะก็อันนี้ก็คือ passion ในเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมคะแล้วก็ทำงานที่บ้าน ก็ได้ใช้เวลาอยู่ที่บ้านเยอะขึ้นนะคะก็ได้เห็น passion ใหม่ๆของตัวเองนะคะว่าเราก็ทำอาหารได้เราก็ทำกับข้าวได้เหมือนกันเนาะเราก็มีเวลา นะคะไม่ต้องเดินทาง ปกติเวลาต้องเดินทางไปกับทำงานก็ใช้เวลาเกือบ4ชั่วโมงนะคะเกือบไปกลับไปกลับก็เกือบ4ชั่วโมงอย่างเงี้ยพอเราไม่ต้องเดินทางมันก็มีเวลาเหลือช่วงเย็นหลังเลิกงานที่จะสามารถมาทำกับข้าวได้ทำอาหารได้ก็เลยรู้ passion ตัวเองอย่างหนึ่งว่าเราเป็นคนทำกับข้าวกินได้นะเราเป็นคนทำอาหารอร่อยนะเราก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารเหมือนกันเห็นไหมก็เจอ passion อีกแบบหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้น passion มันไม่ได้จำกัดวงนะคะว่าจะต้องอยู่ในเวลาทำงานหรือเวลาเที่ยวหรือเวลาใช้ชีวิตหรือเวลางานอดิเรกมันทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันมี passion อยู่ในนั้นได้ทุกอย่างเลยสำคัญว่าเราหามันเจอหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ passion ของบุคคลแต่ละท่านนะคะวันนี้เอามา ฝากกับทุกๆท่านนะคะก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะเป็นเรื่องที่น่าศึกษามากๆนะคะท่านแรกนะคะก็คือคุณจอห์นไวแลนเทนนะคะเป็นนักดำน้ำชาวอังกฤษคนแรกที่ไปพบเด็กๆ13หมูป่านะคะตอนที่ไปช่วยนะคะในที่จังหวัดเชียงรายนะคะก็ คุณจอห์นเนี่ยบอกเอาไว้ว่า ฉันดำน้ำด้วยความหลงใหล แล้วก็สงสัยมาตลอดว่าทั้งหมดเนี่ยฉันทำไปเพื่ออะไร จนกระทั่ง2อาทิตย์ที่ผ่านมาคือคำตอบของทุกอย่างที่ฉันทำมาทั้งชีวิตเห็นไหมคะ คุณจอห์นเป็นนักดำน้ำที่ได้มีโอกาสมาเป็นจิตอาสาท่านหนึ่งนะคะที่ได้ดำน้ำเข้าไป ช่วยนะคะช่วยเด็กๆไปค้นหาเด็กๆแล้วก็เป็นคนแรกที่ไปเจอเด็กๆนะคะคุณจอห์นบอกว่าคุณจอห์น ดำน้ำมาตลอดชีวิตเลย แล้วก็ชอบรักที่จะดำน้ำนะคะแล้วก็สงสัยมาตลอดว่าไอ้การดำน้ำของเรามันทำเพื่ออะไรเนาะมันจะมีประโยชน์ต่อโลกหรืออะไรก็ไม่รู้แหละก็สงสัยนะคะแต่ว่าพอหลังจากเหตุการณ์ที่คุณจรได้ ใช้ skill หรือว่าทักษะของการดำน้ำเนี่ยมาช่วยแล้วมาเจอเด็กๆมาได้ช่วยชีวิตของเด็กๆทั้ง13คนเนี่ยคุณจรบอกว่ามันคือคำตอบของทุกอย่างที่คุณจรดำน้ำมาตลอดชีวิตเห็นไหมคะว่า passion เนี่ย มันสามารถที่จะกลับกลายเป็นจากสิ่งที่รักกลายมาเป็นสิ่งที่โลกต้องการได้เมื่อวานเราพูดไปถึงทฤษฎีอิคิไกใช่ไหมคะเราบอกว่ามันมีอยู่4เรื่องใช่ไหมคะสิ่งที่รักสิ่งที่โลกต้องการสิ่งที่ถนัดแล้วก็สิ่งที่องค์กรหรือว่าผู้อื่นจะให้เงินเรามันมีอยู่4สิ่งใช่ไหมคะคุณจรเจอแล้วค่ะในสิ่งที่รักคือ passion ของตัวเองแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อโลกมันสามารถมาช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะนี่ก็คือ passion ของคนหนึ่งคนที่หาคำตอบได้ในที่สุดเห็นไหมคะนี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างค่ะต่อไปค่ะคุณพราวธำรงรัตน์นะคะกล่าวเอาไว้ว่า ลองหยุดฟังเสียงรอบข้างแล้วมาอยู่กับตัวเอง passion คือสิ่งที่ตัวเราหลงไหลมากพอที่จะขับเคลื่อนชีวิตของเรา passion เป็นเหมือนเพื่อนที่บางคนรู้สึกสนิทมากและอยู่กันได้นานๆหรือบางคนอาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันสั้นๆแล้วแยกย้ายกันไป นะคะคุณพราวก็บอกว่า passion มันเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปและบางอย่างอาจจะอยู่กับเรานานๆนะ passion มันคือความหลงไหล มันคือสิ่งที่เข้ามาในชีวิต มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะ บาง passion มันอาจจะยาวนาน บาง passion มันก็อาจจะสั้นๆนะคะ แต่มันก็คือสิ่งที่เราได้ลองทำ สิ่งที่เราได้ไม่เคยทำแล้วก็ลองทำดูนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา แล้วเราได้ลองทำมันก็คือประสบการณ์นะ มันก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องที่เราทำจาก passion ของเรานั่นเองนะคะ คุณคริส การ์เนอร์ค่ะ กล่าวเอาไว้ว่าจงหาสิ่งที่คุณรักและหลงไหล และอดใจรอไม่ไหวที่จะได้ทำในแต่ละวันนะคะ นี่ก็คือเป็นความหมายหนึ่งของ passion เหมือนกันนะคะ อะไรก็ตามที่เราทำแล้วมีความสุขจังเลยนะคะ เราอยากทำนะคะ เราอยู่กับสิ่งนั้นแล้วเรารู้สึกว่าโลกมัน สบายสงบมีความสุขนะ นั่นแหละค่ะ passion ของเรานะคะ คุณคริสก็บอกว่า ลองหามันให้เจอนะทุกคนก็มีมุมนี้มี moment นี้แหละนะ เราแค่ต้องลองฟังเสียงตัวเอง แล้วก็ลองค้นหามันให้ได้นะคะ ไอ้ตัว passion ของเราเนี่ยค่ะ มันหาไม่ยากแน่นอนนะคะ พี่แบร์ของเรานะคะ พี่แบร์ของน้องยาย่านั่นเองนะคะ พี่แบร์บอกว่ายังไงคะ ทำในสิ่งที่ชอบ สร้าง passion จากการเรียนรู้นะคะ ณเดชน์ คุกิมิยะค่ะนะทำในสิ่งที่ชอบสร้าง passion จากการเรียนรู้เห็นไหมคะ เราชอบทำอะไรเราก็ทำนะคะ เราก็เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆนะคะ บางครั้งเนี่ย ตอนแรกที่เราทำหรือเราได้รับรู้ว่าเราจะต้องทำเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ชอบก็ได้นะคะ มันอาจจะเป็นความจำเป็น มันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องทำนะคะ อาจจะฝืนๆบ้างในครั้งแรกนะคะ แต่ลองทำดูค่ะ ลองเปิดใจ ลองเปิดโอกาสให้กับทุกๆสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตเรานะคะ แล้วก็ลองศึกษานะให้เวลากับเขานิดนึงนะคะ กับสิ่งที่เข้ามานั่นแหละนะคะ บางทีเราอาจจะพบว่า นี่แหละคือ passion ของเรา นี่คือสิ่งที่เราชอบนะคะ ลองทำไปก่อน ลองทำไปก่อนนะคะ ทำไปเลยค่ะ ทำไปอย่างมีความสุขเลยนะคะ แล้วก็ ถ้ามันไม่ success มันไม่โอเค มันยังไม่ใช่ มันยังไม่โดนนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็รู้แล้วแหละว่า โอเค เราทำสิ่งนี้แล้ว เราไม่ชอบนะ มันไม่ใช่เราเนาะ เราก็ลองทำสิ่งใหม่ๆดูนะคะ แต่อย่าไปปิดกั้น อย่าปิดกั้นโอกาสที่มันเข้ามานะคะ ทุกๆโอกาส มันคือ passion ใหม่ๆ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะคะ วิธีปลุก passion ของเรามันไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เราเปิดใจ เราลองทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำดู ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆ การเรียนรู้ใหม่ๆ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่มันเข้ามาเนี่ย เราลองดูนะคะ เราลองดู เราน่าจะได้อะไรมุมมองอะไรบางอย่างจากตรงนั้นนั่นแหละนะ แนวคิด Mindset นะคะ มันคือ passion นะคะ แนวคิดของเรากรอบความคิดของเราทัศนคติของเรานะคะ ทุกอย่างมันส่งเสริม มันนำพามาซึ่ง passion ได้นะคะ ถ้าเรามี mindset ที่ดีเรามีกรอบความคิดที่ดีเนี่ยเราก็จะมี passion ดีๆเกิดขึ้น แล้ว passion นั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เรารัก แล้วทำแล้วยังเป็นสิ่งที่โลกต้องการได้ด้วยเห็นไหมคะ แล้วถ้ามันมี value ในตัวเองเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นมูลค่าซึ่งสร้างรายได้หรือ benefit ให้กับเราได้อีกด้วยนะคะ แล้วเราทำซ้ำๆทำบ่อยๆทำจนเกิดความชำนาญ มันก็จะกลายเป็นความ professional หรือทำให้เราถนัดได้นะคะกลับไปที่ทฤษฎีอิคิไกเมื่อวานนี้เห็นไหมคะสี่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้จาก passion ดีๆ ที่เราสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเราเองนั่นเองนะคะ บางครั้งเราอาจจะใช้ชีวิตไปแล้วก็เบื่อๆเนาะ มันไม่มีแรงมันเหมือนหมดไฟอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลองหยุดนิ่งๆสักพักหนึ่งนะคะบางทีพี่ปิ๊ก อยู่ในจุดที่รู้สึกว่ามันเครียดๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปอย่างที่บอกนะคะเป็นคนชอบดำน้ำนะคะก็อยากไปก็จะไปดำน้ำนะคะทุกครั้งที่มีโอกาสที่จะได้ไปนะคะชอบมากๆนะคะก็หวังว่าจะยังได้ไปอีกบ่อยๆนะคะด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นแต่ก็ยังเป็นสิ่งที่รักและหลงใหลมากๆนะคะดำน้ำ ไม่ได้ดำน้ำลึกนะคะดำน้ำกุบกิบกุบกิบดูปลาการ์ตูนดูปะการังเนี่ยแหละค่ะเอาแค่นั้นแหละนะก็ happy มีความสุขแล้วนะคะ เราจดเราบันทึกเอาไว้นะคะเราลองทำอย่างที่บอกค่ะเราเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะลองทำในทุกๆสิ่งทำแล้วก็ลองให้คำตอบกับตัวเองว่าเราชอบหรือไม่ชอบนะคะแล้วก็ทำให้มัน เอาสิ่งที่รักเนี่ยนะคะมาทำให้มันเกิดความถนัดนะคะทำไปทำอาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะอาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็เปิดโอกาสให้เราได้ศึกษาเรียนรู้นะคะมีผู้คน ใจดีมากมายนะคะที่พร้อมที่จะให้โอกาสเราหรือเราสามารถที่จะหาข้อมูลได้มากมายใน YouTube นะคะหรือใน Google เยอะแยะเลยนะคะเราก็เอาสิ่งเหล่านั้นนะคะเอาซอสเหล่านั้นเอาวัตถุดิบเหล่านั้นเนี่ยแหละค่ะมาเพิ่มเสริมเติม passion ของเรานะคะให้มันเกิดไอเดียสนุกสนุกเกิดการทำอะไรบางอย่างที่สนุกสนุกได้นะคะอย่างพี่ปิ๊กเองก็ชอบนะคะชอบอย่างเงี้ยชอบเรื่องนี้นะคะก็ไม่ได้คือทำมาทั้งชีวิตแหละนะคะตอนเด็กๆตอนเรียนก็เป็นคนที่ชอบแสดงนะคะชอบเป็นคนที่ชอบ อยู่ มีกิจกรรมเป็นเด็กกิจกรรมนะคะต้องบอกว่าเป็นเด็กกิจกรรมนะคะแล้วก็อยู่กับกิจกรรมมาตลอดนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบพูดชอบคุยชอบ entertain นะคะเป็นอย่างเงี้ย เป็นลักษณะแบบที่ ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะก็จะชอบนะคะจะชอบเป็นพิธีกรบนเวทีหรือในรถ รถบัสทัศนาจรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำมาแล้วทุกอย่างนะคะเป็นพิธีกรงานแต่งงานอย่างงี้ก็ทำมาแล้วนะคะก็เป็นสิ่งที่เราชอบนะคะเราชอบแล้วก็โอเคนี่คือ passion ของเราใช่ไหมคะก็เพิ่งมาค้นพบตัวเองแล้วก็กล้าที่จะตาม สิ่งที่เราชอบนะคะนำ passion ของเราเนี่ยมาต่อยอดมาทำมาพัฒนามาสร้างไอเดียสนุกๆมาทำอะไรสนุกๆนะคะก็เลยเกิดเป็น Make Life Better 99.9 by ณัฐมนต์นั่นเองนะคะดังนั้นวันนี้ EP 3 ค่ะ Follow Your Passion นะคะก็นำมาฝากทุกๆท่านนะคะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะที่ทุกท่านอาจจะกำลังแอบส่งให้อย่างเงียบๆนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถ้าท่านใดที่อยากจะเป็นกำลังใจให้นะคะก็ฝากติดตามนะคะทั้ง YouTube Channel นะคะแล้วก็ทางเพจ Facebook นะคะ Make Life Better 99.9 by ณัฐมนต์นะคะแล้วพี่ปิ๊กก็จะ ไปเสาะแสวงหาเรื่องราวดีๆนะคะแล้วก็จะได้มาสานฝันของตัวเองมาทำตาม passion ของตัวเองแล้วก็เพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนกับทุกๆท่านนะคะมาแบ่งปันมามอบความสุขให้กับทุกๆท่านได้นะคะก็จะพยายามอัพ EP ทุกๆวันนะคะอัพไปเรื่อยๆนะคะคิดว่าจะทำไปเรื่อยๆก็ จะได้เพื่อความสุขของตัวเองนะคะแล้วก็หวังว่าความสุขของพี่ปิ๊กครั้งนี้เนี่ยก็คงจะส่งต่อส่งมอบความสุขความรักนี้แล้วก็กำลังใจนี้ให้กับทุกๆท่านได้ด้วยค่ะสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะส่งทุกท่านเข้านอนนะคะแล้วก็ขอให้พรุ่งนี้วันอังคารนะคะวันที่2ของสัปดาห์ขอให้ทุกท่านได้เริ่มงานอย่างสำเร็จรุ่ร่วงนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตกับการทำงานกับทุกสิ่งทุกๆอย่างนะคะตลอดวันตลอดไปเลยค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะดูแลตัวเองนะ